เอาจริงเหรอ ฉันได้หลอดเล็กกว่าคนอื่นเลยอะ โอ้โห ฉันได้เข็มฉีดยาที่กำลังดีเลย โอ้ว้าวดูสิ ใช่แล้ว ฉันโชคดีที่สุดเลย เธออยากเริ่มก่อนใช่ไหมลิลลี่ เริ่มเลย เอาล่ะ มาลองกันเลย กลิ่นหอมน่ากินมาก ลองหยดบนลิ้นสักหน่อย แค่ไม่กี่หยด อืม อร่อยจังเลย โอ้ ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ หนึ่ง สอง มาเลย โอ้ไม่นะ ฉันรับอะไรไม่ได้เลยอะ มันไม่เข้าปากสักนิด หัวเราะอะไรล่ะสาวๆ ฉันเคืองนะ อันล่ะ ถึงตาฉันแล้ว สาวๆ ฉันกำลังจะแบ่งให้พวกเธอคอยดูนะ อ๋อ รับนะ ทำได้ดีมาก ไปกันต่อเลย เก่งมาก และเธอด้วย รับนะ ใช่แล้ว เจ๋งมากเลยใช่ไหม เจ๋งจริงๆ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ โอ้ใช่ ไปกันเลย มันต้องเจ๋งที่สุดแน่นอน มาเลยดูนะ ฉันจะรับมันให้หมดเลย โอ๊ยเยอะเกินไปแล้ว อ๋อ ฉันเปื้อนหมดเลยอะ นี่มันแย่มาก แต่มันเกิดขึ้นได้ โอ้ช่างเถอะ ครั้งนี้ฉันได้อันที่เล็กที่สุดเลยอะ โอ้ใช่ ป๊อกกี้ของโปรดของฉัน ฉันอยากกินแล้วล่ะ โอ้โห ใช่ ฉันเองก็ตกใจเหมือนกันนะมาเริ่มเทิมเลย ฉันโชคดีจริงๆ อ๋อ งั้นก็ฉันขอกินก่อนนะ ใช่แล้วถ้าไม่มีแว่นก็มองไม่เห็นอะไรเลยอะ แบบนี้แหละค่อยยังชั่ว งั้นก็มาดูกัน โอ้ ขนมแท่ง ป๊อกกี้ ชอบจังเลย อืม อร่อยมากเลย มีความสุขจัง เธอแล้วเร็วเข้าโมนิก้า อย่าลืมเลือกแว่นด้วยนะ ใช่แล้ว มาเริ่มกันเลย ไงสวัสดีคนสวย ฉันคิดว่าฉันจัดการแสดงโชว์กองเดี่ยวสักหน่อย ได้ขนมแท่งแบบนี้ เธอชอบมันไหมล่ะ เออ ไม่ล่ะ โอ้ช่างเถอะ งั้นก็มากินให้มันเร็วๆดีกว่า โอ้ใช่ใช่อร่อยมาก จริงๆด้วยเกินบรรยายเลยอยากกินมากกว่านี้ แบบนี้แหละกรอบแล้วก็รสสตรอเบอรี่ด้วย สุดยอดไปเลย อืม สุดยอด นี่เธอกำลังทำอะไรกันอยู่อะ เมื่อไหร่เธอจะตื่นสักที อืม ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมตื่นนะ ฉันมีแผนแล้ว งั้นฉันขอยืมสักแท่งนะ ใช่แล้วไม่มีใครเห็นหรอกเธอไม่ว่า โอ๊ย โอ้ฉันแค่อยากจะหยิบออกมาให้เธอน่ะ เอาไปสิ ของฉันเองของรักของฉัน ฉันไม่ให้มันกับใครทั้งนั้น ฉันจะกินมันเอง อืม อร่อยจังเลยอะ โอ้อยากกินบ้างอะ โมนิก้าฉันไม่แบ่งใครนะ ถ้าอยากกินงั้นเหรอ งั้นก็เอามาสิ ดูทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนู้น ตรงนู้นด้วย โอ้วิ่งเร็วจริงๆเลย นี่มันตลกมาก ฉันบอกแล้วว่าขนมเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น โอ้ใช่ อร่อยจริงๆเลย เอาแล้วฉันต้องทำยังไงกับมันเนี่ย โอ้ ฮะ ครั้งนี้เธอโชคไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนฉันมีหนอนตัวใหญ่มากเลย ว้าว ใหญ่จังเลยอ่ะ อิจฉากันละสิพวกเธอ สาวๆฉันน่าใหญ่มากเลยนะ โมนิก้าเริ่มได้แล้ว โอ้ก็ได้ แกตัวเล็กกว่าคนอื่นจังเลยอ่ะ นี่มันแค่ baby เท่านั้น ไหนมาลองวัดสิ ใช่แล้วตัวเล็กมากเลยอ่ะ หรือว่ายืดออกมาสักหน่อย อืม โอ้ ใช่แล้วไอเดีย ตอนนี้มาเปลี่ยนแกให้เป็นเค้กด้วยไม้นวดแป้งของฉัน แบบนี้แหละ เสร็จแล้ว อิจฉาใช่ไหมล่ะ อิจฉามากเลย นี่ทำอะไรของเธอน่ะ โอ้โทษทีนะลิลลี่ เอาล่ะ ฉันจะกินมันดีกว่า อืม อร่อยมาก จริงๆด้วย ฉันกินหมดแล้วล่ะ ตาเธอแล้ว ได้ ง่ายมาก มานี่แหละเจ้าหนอน ฉันจะกัดแก โอ้ใช่ อร่อยมากเลย โอ้ ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แบบนี้แหละ ฉันคือเชฟ หั่นเยลลี่หนอนเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลย จากนั้นก็เอาชามมา ใส่ชิ้นส่วนทั้งหมดลงไป แล้วก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำด้วยซอสสตรอเบอรี่ สวยงามมาก ไปกันต่อ ฉันมี sprinkle ด้วยนะสำหรับกรณีแบบนี้นะ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ โอ้ว้าว น่ากินจังเลย ฉันเข้าใจว่าเราอยากกินเหมือนกัน ฉันก็ชอบกินนะ เอาล่ะ ได้เวลากินกันแล้ว อืม นี่เธอกำลังทำอะไรกันเนี่ย มันเป็นของฉันนะ จริงด้วย ตาฉันลองแล้วล่ะ อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว มาเลยเจ้าหนอนตัวใหญ่ ฉันเริ่มจากหางก่อน อืม น่ากินจังเลย อร่อยสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ มันอร่อยขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันอยากกินไปตลอดชีวิตเลย กินแบบนี้ได้ทั้งปีเลยแหละ เมื่อไหร่จะกินหมดสักทีนะ ฉันเบื่อแล้วอ่ะ อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ เร็วเข้าเร็วเข้ารีบจ่ายเงินเร็ว เอาไปเลยค่ะ ขอบคุณนะ งั้นก็มากินพิซซ่ากันเถอะ อืม หอมจัง ถ้าให้พูดตรงๆฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วเรากินเยลลี่แบบนี้ ฉันจะวางไพ่นี้ ส่วนฉันไพ่ใบนี้ เหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้ว กินหมดแล้วล่ะ หมดแล้วฉันทำได้เธอเห็นไหมฉันกินหมดแล้วเออนี่พวกเธอตื่นได้แล้วฉันกินหมดแล้วนะกินหนอนทั้งตัวเลยอะฉันกินหมดแล้วเธอเห็นไหม เจ๋งใช่ไหมล่ะ อ่าใช่ใช่เจ๋งมาก โอ้ว้าวลูกกวาด toxic waste นี่มันจะเปรี้ยวแค่ไหนกันนั้นเนี่ย ฉันไม่เคยกินมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย นี่มันบ้าไปแล้ว ใจเย็นๆนะโมนิก้าเธอเริ่มเลย ก็ได้ฉันมีลูกกวาดอันเล็กๆเท่านั้นเอง ฉันจะลองวางมันไว้บนลิ้นของฉัน แล้วก็จบแล้ว โอ้ไม่นะมันเปรี้ยวมากเลยโอ้ย โอ้ย ฉันกลืนลงไปแล้วล่ะเขายังชั่วสาวๆขอให้โชคดีนะ เธอก่อนเลย งั้นก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โหมันเรืองแสงได้ด้วยและใหญ่มากเลยอะ แค่คิดว่าต้องกินก็กลัวแล้ว ฮะเกิดอะไรขึ้นกับลิ้นของฉัน ไม่ฉันกินไม่ได้ อะไรเธอต้องกินนะฉันมีเครื่องมือให้เธอด้วย เอามานี่เลยแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ตอนนี้ก็สามารถกินได้แล้วแบบรวดเร็วเลยล่ะ เออไม่ฉันไม่กินเร็วเข้าเร็วเข้าเออก็ได้มาลองดู โอ้โห มันหมดเร็วมากเลย พร้อมแล้ว โอ้ไม่นะฉันไม่อยากกลืนเข้าไปอ่ะ โอ้ยเปรี้ยวจังเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยโอ้ย ฉันนึกว่ามันจะแย่กว่านี้สิขอบคุณนะที่ช่วยนะ โอ้ไม่นะ งั้นก็มาดูของข้างในกัน โอ้อะไรกันเนี่ยลูกกวาดยักษ์แสนเปรี้ยว ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ เร็วเข้าเร็วเข้ารีบกินเลย เอาก็ได้ยังไงก็ต้องกิน ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นนะ ฉันจะลูกกวาดใส่โถใหญ่ๆแบบนี้เลยโยนลงไป และก็มีกาต้มน้ำที่มีน้ำเดือดอยู่ เทลงไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลาละลายขนมในน้ำแล้วคนให้เข้ากันให้มันละลายฉันมั่นใจว่าฉันจะกินได้ง่ายกว่าเดิมแน่นอน เธอทำอะไรกันเนี่ยเธอจริงจังงั้นเหรอ เอาล่ะน้ำพันของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาสร้างบรรยากาศ แล้วก็ดูนี่สิสีสวยใช่ไหมล่ะอยากได้สักแก้วไหม นี่โมนิก้าเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยรีบดื่มได้แล้วเร็วเข้า เร็ว ทำไมเธอถึงทำลายบรรยากาศแบบนี้กินก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันจะดื่มขอให้ฉันโชคดีนะ โอ๊ยเปรี้ยวจังเลย อีกนิดเดียวจะหมดแล้ว เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย หมดแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะ โอ๊ย ฉันกำลังจะเป็นอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว น่าสงสารจริงๆ ไม่เป็นอะไรนะ แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยน้อยจังเลย โอ้ส่วนเธอโชคดีกว่าเยอะเลยอะฉันอยากลองนี่อย่าจับนะนี่มันของฉัน โอ้โหดูนั่นสิ ใช่แล้วใช่แล้วฉันโชคดีที่สุดเลยของฉันมันใหญ่มากเลย อย่าโมแต่มองนะโมนิก้าเริ่มกินได้แล้ว อ่อมก็ได้ ดีนะที่ฉันมีช้อนอยู่ขนาดเท่าช้อนเลยไอติมของฉันเนี่ย ดูสิเห็นไหมล่ะ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ไม่แย่ไม่แย่ งั้นก็มาเริ่มกินกันเลย อืมรสสตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย โอ้ยเย็นจังเลย แต่มันมีน้อยมากอะ ช่างเถอะตอนนี้ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการแล้ว ฉันจะทำไอศครีมโคนให้ตัวเอง มันต้องสวยมากแน่ๆ ดีจังที่ฉันมีช้อนแบบนี้อยู่เสมอดูสิมันสวยมากเลย อืมอร่อยจังเลยอะ ได้เวลาอัปเกรดไอติมกันแล้ว อืมแล้วถ้าหลายๆลูกแบบพร้อมๆกันล่ะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยไงล่ะ พวกเธอเห็นกันไหมสาวๆดูสิ โอ้ฉันลืมตัวไปเลยอะ ไอติมหกหมดเลยอะให้ตาย มันตลกนักหรือไง แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ อร่อยจังเลย รออะไรอยู่ล่ะซูซี่ เอาล่ะได้เวลากินมื้อใหญ่กันแล้ว โอ้ว้าวฉันรักไอศครีมจังเลย โอ้ใช่มันอร่อยมากเลยล่ะ มันคงไม่ได้เป็นอย่างนี้บ่อยๆแน่นอน มันอร่อยมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ใช่แล้วกินได้ทั้งวันเลยแต่ว่าฉันกำลังจะแข็งหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะขยับไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้จริงด้วย ไหนลองสิ โอ๊ย น่าสงสาร ใช่แล้ว งั้นก็ไอติมมันของเราแล้วล่ะ เอาล่ะจัดการเลยเพื่อนสาว โอ้ใช่อร่อยมากเลย เออนี่เกิดอะไรขึ้นนะ ปวดหัวจังเลย อะไรกัน สาวๆไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เรายังกินไม่หมดนะงั้นเอาไปสิ โอ้นี่มันหมดแล้วจริงๆอะให้ตายถ้าพวกเรากินหมดเลย ดีนะที่ยังมีช้อนหนึ่งอะ แค่นี้เองเหรอ ใช่ฉันไม่เคยเห็นบะหมี่ขนาดเล็กแบบนี้มาก่อนเลย แต่ฉันโชคดี ฉันเพิ่งได้บะหมี่เกาหลีถังใหญ่ ใหญ่งั้นเหรอเธอยังไม่เห็นบะหมี่ของฉันเลยฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะกินได้หมดในครั้งเดียว ทำไมเธอถึงได้บะหมี่ถ้วยใหญ่ขนาดนี้และฉันได้อันเล็กนิดเดียวเองไม่ยุติธรรมเลยอืมก็ได้แถมฉันได้ไม้จิ้มฟันแทนตะเกียบอีกด้วย น่าแต่หวังว่าบะหมี่ของฉันจะอร่อยที่สุดเห็นได้ชัดเลยว่าฉันคงไม่มีทางรู้เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินด้วยไม้จิ้มฟันแบบนี้ไม่เป็นไรฉันจะกินด้วยมือก็ได้แค่นี้เองเหรอแค่อันเดียวเองมันคือช็อกโกแลตนะเนี่ย ใช่ แล้วมันละลายในมือฉันด้วยมันลองกันเลย โอ้มันอร่อยจังเลย ฉันหมดแล้วยินดีด้วยตีมือหน่อย เอ้ยน่าขยะแขยงเธอน่าจะบอกว่าไม่น้ำลายเต็มมือ เบตตี้เธอเธอแล้วล่ะ ในที่สุดฉันหิวแล้ว ได้เวลาให้ความสุขกับตัวเองแล้วล่ะ ใช่ความเร็วของเบตตี้ก็พอดูได้ เพราะฉันไม่ได้รีบไปไหนฉันต้องการเพลิดเพลินกับบะหมี่ทุกเส้นเลย เธอก็แค่อิจฉานะ เพราะฉันได้กินอร่อยและเธอก็ได้ต้องนั่งรอต่อไป ใช่เท่านั้นแหละ หมดแล้วฉันกินหมดแล้วกล้องหวังเปล่า นี่อย่านอนนะตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่นสิ เบนถึงตาเธอกินบะหมี่แล้ว โอ้ในที่สุดเป็นกล่องที่ใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ยต้องใช้ตะเกียบยักษ์แล้วเหรอยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี โอ้ใช่ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการบะหมี่กล่องนี้ได้อย่างรวดเร็วเลย โอ้ยอร่อยจังเลย หยุดโบกตะเกียบต่อหน้าฉันได้ไหมเนี่ย เบนเธอทำฉันได้เลยนะเนี่ย โอ้ยนั่นเจ็บนะ ฉันบอกให้เธอหยุดไง โอ้ก็ได้ ฉันจะไม่ทำมันแล้วฉันจะกินมันด้วยมือของฉันนี่แหละ มันทั้งสะดวกแล้วก็ รวดเร็วมากกว่า โอ้ดีจังเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว โอ้กินบะหมี่เลอะมากเลยเบน ทุกอย่างมันลอยมาตรงหน้าฉันหมดแล้วเบนเธอกินบะหมี่โดยไม่ยุ่งกับฉันได้ไหมเนี่ย เร็วเข้า ไม่มันอร่อยเกินห้ามใจฉันต้องการมันโดยเร็วที่สุด ว้าวไม่คิดเลยว่าเนี่ยว่าใครจะเข้าไปอยู่ในกล่องบะหมี่ได้แต่เบนทำได้ ฟังนะเพจนี่คือโอกาสของเราแล้วมาเอาคืนกันเถอะที่ทำให้เราสกปรกนะ เอออะไรเนี่ยตอนนี้ฉันดูเหมือนถังบะหมี่เลย สิ่งที่สำคัญคืออย่าพลาดความอร่อยแม้แต่นิดเดียวฉันกินจนหมดถังเลยแต่ก็ยังไม่อิ่มเลย แค่นี้เองเหรอ ฉันไม่เคยเห็นโคลาที่เล็กแบบนี้มาก่อนเลย แค่จิบเดียวก็หมด เพราะฉันได้โคลาที่เหลือยังไงล่ะ ฉันไม่เคยเห็นขวดใหญ่แบบนี้มันเลย เธอหันมาดูนี่กันสิว่าโค้กแบบนี้มันใหญ่ขนาดไหน โอ้ นี่เธอโชคดีมากเลย ดูของฉันสิ นี่จะเป็นการกินที่เร็วที่สุดแน่นอน แปลกจัง ทำไมมันไม่ออกอะหรือบางทีต้องเขย่าไหม อ๋อ ให้ตายดิ โอ้ให้ตาย ฮ่าเบน เธอไม่ได้ดื่มมันด้วยซ้ำ ตอนนี้โคลาของเธออยู่บนหน้าของเธอเต็มเลย มาดูกันว่าโค้กของเธอจะอยู่ที่ไหนหลังจากฉันเขย่ามันแบบนี้ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย คิดจะห้ามให้ฉันไม่ดื่มมันเหรอ ฉันจะสู้แล้วกัน โอ้โอ้ไม่นะไม่ โอ้โอ้หยุดนะ ฉันตัวเหนียวไปหมดแล้ว ฉันไม่แคร์หรอก ฉันจะดื่มมันเดี๋ยวนี้ ฉันจะดื่มอ๋อ โอ้แล้วเป็นยังไงอะ เออก็อร่อยดี แต่ไม่เคยดื่มโค้กเร็วขนาดนี้มาก่อนเลย แต่มันเจ๋งมาก เออตอนนี้ฉันจะกินขวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ดูละ <laughs> เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า เอาไม่นะ เธอไม่กล้าแตะขวดของฉันหรอก ใช่เราจะทำ ได้โปรดอย่านะ เธอไม่ทำหรอก เราจะไม่เขย่าหรอกแต่เราจะใส่ ไม่เดี๋ยวก่อนนะ ขอฉันใส่หน้ากากกันแล้วกัน โอ้ ไปกันเลย ตอนนี้มันจะเป็นน้ำพุของจริงแน่นอน ว้าว ฝนตกเป็นโคคาโคล่าจริงๆด้วย ฉันคิดมันจะแย่กว่านี้นะเนี่ย แต่มันอร่อยมาก เจ๋งจังเลย แล้วได้กินโค้กเหมือนกันด้วย น่าเสียดายที่ฝนหมดเร็วไป แต่ว่าฝนทำมาจากโคลาทำไมเราไม่ดื่มที่เหลือให้หมดล่ะ อร่อยจัง ท้ายที่สุดก็มีอะไรอร่อยไปกว่าโคลาแล้ว ไข่เหรอ ฉันไม่ชอบไข่เท่าไหร่เลย แต่อย่างนี้ที่ฉันได้เล็กนิดเดียว เธอยังโชคดี ฉันได้ไข่ใหญ่กว่าเธอเยอะ โอ้ย ใหญ่กว่างั้นเหรอ พวกเธอเห็นไข่ของฉันไหม ฉันคิดว่าแม้แต่ไข่ไดโนเสาร์ก็ยังเล็กกว่านี้เลย พวกเธอนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้ใจที่ฉันได้น้อยนะ งั้นก็มันต้องง่ายแน่ๆ เอาไม่นะ นี่มันไข่ดิบนี่ แล้วก็ไม่อร่อยแน่นอน ฉันไม่เคยกินไข่ดิบมาก่อนเลยในชีวิต แต่ทุกอย่างต้องเป็นครั้งแรกสินะ โอ้ยน่าเสียเสียนะ โอ้ย โอ้พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ไม่ตลกเลยนะ โอ้ยเจ็บนะ เออเธอรู้อะไรไหมฉันคนต่อไปเหรอ ไม่นะ ฉันลืม ปิดเตารีดอยู่ที่บ้านนะ อ้า โอ้ไม่นะ แล้วก็ไข่อีก โอ้ไม่ เออมันน่าขยะแขยงมาก ใช่แค่ดูขยะแขยงแล้ว พวกเธอฉันเกือบจะอ้วกนะ อ๋อ หยุดหัวเราะได้แล้วตาเธอแล้ว โอ้ไม่นะฉันต้องกินมันจริงๆเหรอเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ฉันบอกว่าข้างในไม่ใช่ไข่ดิบนะ ฉันต้องการตัวช่วยอย่างไม้เบสบอลไม้มันโหดร้ายหรือด้วยเลื่อย ว้าวเปลือกแข็งมันแข็งมากเลย โอ้ฉันต้องการสิ่งที่แข็งแรงที่สุดในห้องนี้ หัวของฉันโอ้ไม่ น่ากลัวจริงๆเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายมันโอ้ค่อยตาย โอ้มาตกแตกลงพื้นเลยตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องกินแล้ว ทำไมล่ะ เลียไข่ที่ออกมาจากเปลือกเดี๋ยวนี้ถึงมันจะโหดร้ายแต่ก็เป็นกฎนะ โอ้ยน่าขยะแขยง ตอนนี้ฉันเข้าใจเธอแล้วสาวๆว่ามีอะไรน่าขยะแขยงไปกว่าไข่ดิบแล้วล่ะ แย่ที่สุดเลย เออ ยังไม่หมดนะ เออก็ได้ ลูกบอลหน้าตาประหลาดมากหวังว่าจะอร่อยนะ ฉันก็มีเหมือนกันแต่ใหญ่กว่าจริงๆมันคล้ายเยลลี่มากเลยแถมยังกลิ่นหอมด้วย ฉันหวังมันจะอร่อยนะเพราะฉันได้ลูกบอลที่ใหญ่ที่สุดเลย เยลลี่หรืออะไรกันเนี่ยน่ากลัวจังเลย ฉันด้วย เอ๊ะทำไมเราต้องตื่นตลกไปก่อนด้วยอะ ก่อนอื่นเธอต้องลองลูกบอลก่อนนะ ฉันว่ามันอร่อยดีนะ มันคือเยลลี่เอ๊ะมันมีอะไรข้างในด้วยแทนแทนฉันมีพริกนะ และตอนนี้มันเจ๋งมาก แล้วเธอต้องกินด้วยนะ อะไรนะฉันไม่อยากกินนะก็ได้ดูเหมือนต้องทำจริงๆ โอ้โอ้ยมันเผ็ดมากเลยอ่ะ ฉันจะลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อ ไฟไหม้งั้นเหรอฉันหวังว่าไม่ใช่ลูกบอลของฉันนะที่มีพริกด้วยอะ โอ้ อย่างนี้ฉันยังได้กินเยลลี่แสนอร่อยได้ โอ้ใช่อร่อยจังเลย ฉันกลัวแทนเธอเลยเบน จนถึงตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดียังไม่พบอะไรน่ากลัวในลูกบอลนี่เลย โอ้ดีจังเออฉันดีใจเกินเกินไป อ้า เห็นได้ชัดเลยว่ามีพริกรอเราอยู่อะ เอาไม่นะ โอเคฉันจัดการมันได้ มันก็แค่พริก เออ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้เลย โอเคลองกัน ฉันจะกินมันให้หมดทั้งแล้วบางทีฉันจะไม่รู้สึกกันได้เอาไม่นะฉันเริ่มจะรู้สึกเผ็ดแล้ว ไม่นะลิ้นของฉัน ต้องกินพร้อมกับเยลลี่ อ๋อใช่พวกเธอมันได้ผลด้วย แล้วทำไมเราถึงไม่คิดอย่างนั้นนะ แต่หลังจากกินพริกไปมากกว่าครึ่ง มันก็ไม่ได้ผลแล้วล่ะ โอ๊ย มันรุนแรงเหลือเกิน เอาไหม นี่มันเกินไปแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว อ้า เราทุกคนต้องไหม้แน่นอน โอเค หยุดตะโกนดีกว่า โอเคโอ้ ฉันว่ามันหยุดแล้วล่ะ โอ้ มันน่าสยองมากเลย แต่เยลลี่ละลายหมดเลยล่ะ ฉันว่ากินได้นะ เป็นไงล่ะจากต้นเลย อีกินไปได้ยังไงไม่สะอาดนะ แล้วไงก็มันอร่อยนี่